ยินดีที่ได้พบกันนะครับ วันอังคารที่ 18 ตุลาคม 2565 นะครับ อุบลราชธานีของเราก็แม่อากาศหนาว เย็นมาหลายวัน วันนี้เริ่มคล้ายๆจะอุ่นขึ้นนะ แต่ว่าจริงๆไม่ใช่ <laughs> อุณหภูมิยัง 20 องศาอยู่เทียบกับเมื่อวานนี้ก็พอๆกัน แต่ว่าโดยธรรมชาติของคนนะมันปรับตัวได้ มันก็รู้สึกว่ามันก็หนาวน้อยลงหน่อย <laughs> ใช่ไหมวันแรกๆลดลงมา 4-5 องศาเราก็อู้หนาวจังนะ พอ 2-3 วันเราปรับตัวได้แล้ว เอ๊ะทำไมมันดูอุ่นๆมันเหมือนมันอุ่นขึ้นหรือเปล่า แต่จริงๆอุณหภูมิยังต่ำอยู่นะครับ แล้วก็คาดว่าจะเย็นไปต่อเนื่องไปอีกหลายวันนะครับ เห็นว่าจะมีพายุเข้ามาด้วย โอ้ยอะไรกันนะครับ เห็นตั้งเขาแล้วชื่ออะไรนะครับ เนสาดเขาตั้งชื่อมาแล้ว พายุเนสาดนะครับอ้าวพายุก็อีกหลายวันเดี๋ยวติดตาม แต่คาดว่ามันน่าจะเหมือนกับไอ้นี่แหละลูกนี้แหละลูกอะไรเนี่ยที่ผ่านไปเมื่อสักครู่เนี่ยเซินกาใช่ไหมครับมันก็คงเจอมวลอากาศเย็นกำลังแรงใช่ไหมครับทำให้อ่อนเลยอ่อนกำลังลงก่อนที่จะมาถึงบ้านเรา แต่ว่า ก็อย่าเพิ่งวางใจนะครับ อุบลราชธานีระดับแม่น้ำมูลวันนี้ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับว่าลดระดับลงอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ถ้าดูพอดีผมไปดูเมื่อสักประมาณช่วงเที่ยงวันเนี่ยระดับน้ำบวกอยู่ประมาณ 116.37 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ ซึ่งหมายความว่าไงลดจากเมื่อวาน 2-3 เซนนะครับ แล้วก็ลดจากระดับน้ำสูงสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยรวมๆ15 เซนติเมตรแล้วนะครับ ก็เป็นที่น่ายินดี แต่ว่า 15 เซนเนี่ยมัน <laughs> เอาเป็นว่าสถานการณ์ของถนนทุกสายวันนี้มันก็เท่าเดิมเลยนะครับ คือที่ท่วมอยู่2 เมตรมันก็ยัง2 เมตรอยู่นะครับ ท่วมเมตรกว่าๆมันก็อาจจะลงมาหน่อยใช่ไหมครับ ท่วม 5-60 เซนมันก็ลงมาบ้างแต่ว่าการสัญจรมันก็ยังไม่สามารถดำเนินการได้อย่างปกตินะครับ ที่ต้องใช้เรือก็ยังต้องใช้เรืออยู่ ที่ต้องใช้รถยกสูงของหน่วยงานราชการพวกเทศบาลอบต.ทหารอย่างเงี้ยนะครับปภ.เนี่ยก็ยังต้องใช้พาหนะแบบนั้นแหละนะครับ เส้นไหนที่ อาจจะให้รถบรรทุก ผ่านได้รถยกสูงผ่านได้รถเล็กห้ามผ่านที่ป้ายเทศบาลเขาติดป้ายไว้ก็อย่าเพิ่งไปผ่านนะครับ <laughs> มันยังไงมันก็ลดลงอ่ะดูแนวโน้มแล้วก็มันลดลงแน่ 2-3 วันนี่ใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งไปฝ่าผมเห็นหลายท่านฝ่าลองเสี่ยงฝ่านะเข้าใจอยู่นะครับ แต่ว่าแหม มันจะลดอยู่แล้วอย่าเพิ่งไปเสี่ยงเดี๋ยวแทนที่จะ แค่เสียเวลามันจะกลายเป็นรถยนต์เสียหายไม่คุ้มค่านะครับเอาก็ยังไงก็ยังต้อง ใช้เลี่ยงกันอยู่นะครับเส้นทางต่างๆนะครับ ดูสถานการณ์น้ำเนี่ยปีนี้เราเห็นแล้วว่า น้ำ ท่วมเป็นบริเวณกว้างมากนะครับภาคอีสานนี่ เกิน 50% ของพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมรอบนี้นะครับภาคกลางก็ ใกล้เคียงกันมากกว่าด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า คือแม่น้ำสาขาเขาเยอะนะภาคกลาง ที่ลุ่มราบลุ่มเจ้าพระยาใหญ่ลุ่มเจ้าพระยาใหญ่นะครับ <coughs> แต่ว่า มันมีบางเมืองตอนนี้ที่เราเห็นว่ามันท่วมประจำแล้วก็ แม้จะไม่ใช่น้ำจากพายุหรือน้ำมากโดยตรงเนี่ยมันก็เห็นเนี่ยเรา ซึ่งเห็นหลายเสียงก็พูดมาแล้วนะครับ ชัยภูมิอย่างเงี้ยนะครับ เลยนะครับ เพชรบูรณ์ลพบุรีเพชรบูรณ์เนี่ยโซนเนี้ย ด้วยความที่มันเป็นพื้นที่ลาดชัน ค่อนข้างมากนะครับน้ำนี่มาก็จะมาเร็ว แล้วก็ พอมันมาเร็วมันแม่น้ำมันใกล้เมืองใกล้ชุมชน พอมันผ่านเมืองผ่านชุมชนเนี่ย ด้วยดั้งเดิมมันก็ไปได้สะดวกไง ผมคาดนะ <laughs> อันนี้ก็เราก็มองแล้วก็แต่หลังๆนี่มันสิ่งปลูกสร้างมันเยอะมัน บ้านเรือนบ้าง เอาละทุกอย่างแหละถนนหนทางนะครับชุมชนขยายตามความเจริญของเมืองอะธรรมดา นี่อาจจะเป็นเงื่อนไขหนึ่งสำคัญที่ทำให้เกิดน้ำท่วม เป็นประจำนะครับแล้วก็ สถานที่สำคัญสำคัญทั้งนั้นที่ได้รับผลกระทบนะครับวันนี้นะครับ ถี่รอบถี่ขึ้นเป็นประจำ เหมือนเป็นประจำเลยปีไม่ใช่ทุกปีด้วยซ้ำนะครับ บางปีนี่ปีละ2รอบ3รอบก็มีนะครับ อันนี้ต้องมานั่งคิดแล้วนะครับ ซึ่งลักษณะอย่างเงี้ยมันจะไม่เหมือนอุบลราชธานี อย่างบ้านที่ผมอยู่ตัวเนี้ย อุบลราชธานีเนี่ยถ้า น้ำไม่มากจริงๆนะครับน้ำทั้งภาคอีสานไม่มากจริงๆเนี่ย คือกำลังของแม่น้ำมูลเนี่ยเขาเอาอยู่ เอาอยู่แน่นอนนะครับเว้นแต่มากจริงๆนะเพราะว่า capacity กำลังที่จะรับน้ำของแม่น้ำมูลเนี่ยก็มหาศาลนะครับ คือวันหนึ่งระบาย300ล้าน400ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดานะครับของแม่น้ำมูลที่อุบลราชธานีเนี่ย เว้นแต่ มันมาแบบอย่างที่เราเห็นน่ะโนรูรอบที่ผ่านมาเนี่ยหรือก่อนหน้านู้นน่ะโพดุลอะไรเนี่ยไอ้เงี้ยโอเคเข้าใจได้นะครับ แต่ว่า อีกละมันพอมันท่วมถึงจะมันจะนานๆท่วมทีนะ ซึ่งพักหลังก็ท่วมบ่อยขึ้นจากเดิมที่10ปี20ปีทีนึงมันกลายเป็น5ปี3ปีมาแล้วตอนนี้นะครับเมื่อ62ก็ท่วมปีนี้ก็เอามาอีกแล้วอุบลราชธานีผ่านมา3ปีเองนะครับ อันนี้ก็ต้องคิดทบทวนรอบที่แล้วอุบลราชธานีที่น้ำท่วมนะทางกรมชลประทานเองหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็ไปศึกษาแหละว่ามันมีแนวทางใดบ้างที่จะ แก้ปัญหานะครับ เขาก็ได้ solution มานะเป็นข้อเสนอแหละนะครับมาเพื่อจะมา เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาแนวทางที่เห็นเป็นรูป เขาเรียกว่าอะไร เป็นรูปร่างชัดเจนเอางี้ก่อนนะครับก็คือทำ floodway คลองยักษ์ใช้คำว่าอย่างนั้นเลย เบี่ยงน้ำไม่ให้เข้าเมืองอุบลนะครับไม่ให้ผ่านเมืองอุบลเบี่ยงไปทางขวาทางทิศใต้อะ แล้วก็นู่นยิงยาวตรง ผ่านไปทางมหาลัยอุบลทาง ไป ตัดลงก่อนแม่น้ำมูลช่วงก่อน ที่จะไหลลงเขื่อนปากมูลน่ะเขื่อนสิรินธรแถวนั้นน่ะนะครับ ระยะทางก็เป็น100 กิโลเมตรนะครับคลองกว้าง ก้นคลองนี่เป็น100 เมตรลึกเห็นตัวเลข9 เมตร 10 เมตรนะครับ เขาดีไซน์ไว้ที่ ปริมาณน้ำระบายประมาณ 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่ง ก็มหาศาลนะครับ 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ย มัน ผมก็คิดหยาบๆเพื่อจะให้เห็นภาพ วันนี้เขื่อนอุบลรัตน์ระบายน้ำออกจากเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ย วันละ50ล้านลูกบาศก์เมตรโดยประมาณนะครับ ซึ่ง convert กลับมาแล้วเนี่ยคิดกลับมาแล้วเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย50ล้านเนี่ยมันจะตก ปริมาณการไหลอยู่ประมาณ600ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีกลมๆนะครับ600ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนั่นหมายความว่า 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยเขาสามารถระบายได้2เท่าของเขื่อนอุบลรัตน์วันนี้นะครับที่ปล่อยมา50ล้านก็คือ100ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ ก็มหาศาลแหละ นะมันควรทำไหมมันก็ควรทำแหละ ถ้ามันอย่างนั้นนะครับ มันคงแก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งแต่ว่าพอมันไปก็เรียกว่าเปลี่ยนทางน้ำจะเรียกว่าอะไรก็เปลี่ยน โอ้โหภูมิศาสตร์มันหลายอย่างมันต้องศึกษาดีๆเหมือนกัน <laughs> ภูมิศาสตร์ทั้งเรื่องชุมชนทั้งเรื่อง ผลกระทบสิ่งแวดล้อมทั้งเรื่องความคุ้มค่าด้วยนะครับเห็นว่าตัวเลขใส่มา สูงพอสมควร ศึกษาเบื้องต้นไว้อยู่ประมาณสัก 4-5 หมื่นล้านนะครับ 45,000 ล้านนะถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะครับถ้าผิดก็ขออภัย นั่นก็แนวทางหนึ่งไงที่อุบลราชธานีเขาคิดไว้คือมันอาจจะง่ายกว่า ภาคกลางนี่อยู่นิดนึงนะครับเพราะว่า ความซับซ้อนของชุมชนมันไม่หนาแน่นอย่างภาคกลางนะครับภาคกลางนี่เบี่ยงไปทางไหนก็มีแต่ชุมชน <laughs> มันยากแล้วที่สำคัญมากกว่านั้นคือ <coughs> มัน ระดับมันไม่เอื้อ มันเลี่ยๆกันหมดอะภาคกลางแต่อุบลราชธานีนี่ มันเป็นแฟลตเวย์ ที่ราบสูงอ่ะโคราชอ่ะใช่ไหมครับระยะจากแถวขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ดยโสธรมาเนี่ยหรือสายบุรีรัมย์โคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษมาถึงอุบลเนี่ย มันค่อนข้างราบนะครับ มันค่อนข้างราบแต่พอจากอุบลจะไปถึงเขื่อน ปากมูลถึง แม่น้ำโขงเนี่ย ตรงช่วงนี้แหละมันชูดเลย ระยะทางแค่ ไม่ถึง100กิโลเมตรเนี่ยนะครับ 8-90 กิโลเมตรเนี่ย มันชูดเลย คือระดับมัน แม่น้ำโขงเนี่ยเขาจะต่ำกว่าเพราะว่าเขาเป็นแม่น้ำ สายใหญ่ระดับนานาชาติ มันเขากัดจน มีน้ำตกอยู่หลายช่วงนะครับแม่น้ำโขงนี่เขามีน้ำตกหลายหลายหลายช่วงที่เห็นก็ใกล้เราที่สุดก็หลี่ผีใช่ไหมครับคอนพะเพ็ง แม่น้ำมูลก็เหมือนกันอุบลราชธานีเนี่ยแม่น้ำมูลเขาก็มีแก่งเหมือนกันลักษณะแบบคล้ายๆกันแหละแก่งสะพือที่พิบูลมังสาหารก็เป็นน้ำตกเลยต้นนาแล้งนะครับไปสังเกตดู แล้วก็แก่งตะนะ นั่นก็เป็นน้ำตกเลยนะครับ แล้วไม่เคยมีเขื่อนปากมูลเป็น regulator อยู่ตรงนั้นนะครับ ซึ่งมันเป็นลักษณะเหมือนน้ำตกอ่ะเพราะฉะนั้นการคิด การออกแบบมันก็อาจจะง่ายกว่า ภาคกลางเพราะว่าภาคกลางนี่อยุธยา ชัยนาทเขื่อนเจ้าพระยากับปากแม่น้ำเจ้าพระยานี่มันระดับมันต่างกัน มัน ถึง15เมตรไหมผมไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจ10เมตรนะ10เมตร15เมตรนะเป็นมาแต่อย่างที่ว่าแหละโอเค มัน อันนั้นมันก็ไม่สำคัญเท่ากับอะไรเท่ากับ พื้นที่ส่วนใหญ่อีสานอ่ะ อุบลอ่ะมันก็เป็น ที่ไร่ที่นาแหละชุมชนน้อยการก่อสร้างก็ค่า ผลกระทบก็อาจจะไม่เยอะเท่าเพียงแต่ว่าศึกษาเรื่องสิ่งแวดล้อมนิดนึง ให้ถี่ถ้วนแล้วก็คุ้มค่ากับการลงทุนแต่ว่าโอเคผลประโยชน์มันเรื่องระบายน้ำเนี่ยส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองก็คือเรื่องทางเศรษฐกิจเพราะว่าเขาทำฟลัดเวย์ใหม่ใช่ไหมเขาก็มีถนนมีขยายความ ชุมชนออกไปทางนู้นก็อาจจะได้ประโยชน์ส่วนนั้นนะครับ ก็อันนี้ก็นี่ก็เป็นแนวทางที่เขาเสนอแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันใช้เงินมหาศาลมันก่อนนั้นเขาบอกผูกพันกันหลายปีเหมือนกันนะกว่าจะสร้างเสร็จใช้เวลาเป็นร่วมๆ10 ปีอ่ะมันก็งานใหญ่เหมือนกัน นี่ก็ เป็นโจทย์ คือเราผมว่าผู้เกี่ยวข้องผู้ที่รับผิดชอบเขาก็ไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆนะเพียงแต่ว่ามันบ้านเราอ่ะมัน ไม่ได้ประเทศร่ำรวยนึกอยากทำอะไรก็ทำได้ ทันทีหรือว่า บางส่วนแม้จะมีตังค์บางทีมันก็ทำไม่ได้นะ <laughs> เพราะว่ามันไปกระทบชาวบ้านไงนั่นเราไม่สามารถทุบโต๊ะขีดเส้นแล้วก็ทำเลยแบบประเทศที่เขา อย่างประเทศจีนเอาพูดอย่างนี้แหละนะก็ขีดเส้นตรงไหนมันก็ต้องได้อย่างนั้นแหละใช่ไหมครับ มันไม่เหมือนกันอ่ะมันตรงนี้ก็ต้อง ค่อยๆมาดูกันนะครับเอามันคงจะคลี่คลายไป โดยลำดับนะครับ พี่น้องที่ยังลำบากอยู่ก็ต้องอดทนอ่ะก็ให้กำลังใจกันนะครับเห็นฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องรัฐภาครัฐเองภาคเอกชนมูลนิธิเองก็เข้ามาช่วยที่อุบลนี่ก็เยอะพอสมควรนะครับเทศบาลเองเขาก็แข็งขันแหละเพียงแต่ว่าอันนี้ข้อดีอยู่มันมีข้อดีอยู่ คือน้ำท่วมอย่างที่บอกมันไม่เหมือนโควิด ไม่เหมือนโควิดที่เราเจอกันมาเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมา มันยังส่วนที่ไม่ได้รับผลกระทบก็มีผู้ที่แข็งแรงก็ยังพอมีอยู่ที่พอจะไปหยิบยื่นโอบอุ้มกันได้เอาก็ถือว่าเป็นยัง พอจะไปกันได้อยู่นะครับ ก็ คิดว่าจะคลี่คลายลงไม่ช้านะครับวันนี้ ติดตามอัปเดตข้อมูล น้ำท่วม ลด 15% ที่อุบลราชธานีนะครับแต่ยังเหลืออีก พอสมควรนะครับคำว่า15 เซนนี่ มัน แหม มันไม่ถึง จะบอกว่า 10% ยังไม่ได้เลยไม่ถึง 3% 5% กับที่มันท่วมอยู่ทุกวันนี้นะครับมันยังต้องใช้เวลาอีกพอสมควรนะครับมันโอ้น้ำมากแล้วก็เขื่อนอุบลรัตน์เขาก็ต้องปล่อยพร่องน้ำไม่ใช่พร่องน้ำแล้วต้องปล่อยเพราะเขา 130% แล้วความจุนะครับ ก็ต้องปล่อยวันละ550 ล้านลูกบาศก์เมตรก็ต้องเติมมาเรื่อยๆนั่นหมายความว่าอะไร ระหว่างทางก็ได้รับผลกระทบแม่น้ำชีใช่ไหมครับติมชีทั้งหลายมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธร ปลายทางอุบลราชธานีอาจจะไม่ได้รับผลกระทบในลักษณะน้ำที่เพิ่มขึ้น ไปกว่านี้นะครับแต่ว่า มันก็คงจะตึงอยู่ในระดับนี้แหละ ยืดเวลาออกไปอีกนะครับก็ให้กำลังใจนะครับ พี่น้องที่ได้รับผลกระทบอยู่วันนี้นะครับ มีเวลาก็มารับอัปเดตกันนะครับวันนี้พบกันเพียงเท่านี้ยินดีที่ได้พบกันนะครับผม วันนี้สวัสดีครับ